ครับพี่น้องก็อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาให้หัวอาหารปลาครับ เกลือปลาปลาปล่อยไว้นี่ครับ มื้อนี้ก็ปลาก็บ่ค่อยกินเหยื่อปานใดดอกมันหนาวครับ อากาศหนาว มาเบิ่งบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนอยู่สระนี่ครับ อยู่สระปล่อยปลาไว้พอได้เบิ่งได้กิน ก็สิมีคูปลาอยู่นี่ครับ ปลานิลปลากดปลาในปลา ธรรมชาติก็หลายครับ ปลาอีไทยปลานี่ก็มีครับ ปลาเสื่อมปลากระแยงมีเบิดครับ บรรยากาศ อันนี้สิเป็นความสุขล้วนๆนี่ครับ เล็กๆน้อยๆ ครับ ปลา มื้อนี้มันก็บ่ เข้าเหยื่อปานใดเพราะว่ามันนั่นหนาวมันอากาศหนาว ปลาก็สิเป็นกินเหยื่อบ่ดีปานใด เนี่ยครับ การเราทำสวนเกษตรผสมผสาน เลี้ยงปลาแหน่เลี้ยงไก่แหน่ปลูกของปลูกต้นไม้ปลูกข่า มันเป็นความสุขอิหยังที่แบบว่า หาความที่บรรยายบ่ถูกเดะครับ มันเงียบ สงบมันบ่ได้สิ่งดีสิ่งเด่นกับไผ อาชีพหลายๆอาชีพบางเทื่อผมเฮ็ดมาหลายแล้ว มันก็ดีอยู่ดอกครับก็ได้เงินได้หยังก็ดีอยู่ บ่ว่าสิเป็น เฮ็ดขายของขายหยังผมเป็นลูกน้องคนก็เป็นเป็นลูกพี่คนผมก็เป็นมาแล้ว เฮ็ดเครื่องสอกเครื่องเสียงก็ความสุขก็มีอีกอย่างหนึ่งอยู่ครับ รสชาติอีกแบบรสชาติหนึ่ง แต่ว่ามาถึงจุดหนึ่งเนาะ มาถึงจุดหนึ่งมันมันอิ่มโต มันเบื่อหน่ายมันเบื่อ คนเว้านั่นเว้านี่พวกขี้เหล้าแหน่เฮ็ดเครื่องเสียงก็ได้แนวนั้นแนวนี้ตินั่นตินี่ก็ มันเป็นความสุขอยู่แต่ว่าความสุข บางเทื่อก็ได้รับผิดชอบอิหยังหลายอย่างนะครับ แต่ตัวนี้เราสิบ่มีความเสี่ยงเลยเดะนี่ครับ ตัวนี้ซุมนี้ ปลูกต้นไม้เฮ็ดสวนผสมผสานนี่ มีอยู่มีกินครับ รับประกันโลดถ้าเฮ็ดแบบนี้อยู่ได้ครับ มีอยู่มีกิน กินจนพู้นล่ะจนฮอดมื้อตายพู้นล่ะครับ ปลูกต้นไม้ต้นไหลไว้นี่ครับ ผมก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะคุมื้อนี้ เราความสุขของเรานี่มาให้อาหารปลาเห็นปลากินเหยื่อกินหยังนี่ก็ มันก็ดีแหละเดะครับ มัน บรรยายบ่ถูกเดะ นะครับ ปลาหลายเดะที่จริงครับ แต่ว่า มื้อนี้มันอากาศเย็นมันก็สิบ่ค่อยขึ้นมากินเหยื่อปานใดครับปลาครับ ผม ถ้าผู้ใดเบื่อหน่ายก็มีที่มีหยังก็มาเฮ็ดเบิ่งเด้อครับจักสามสี่ไร่นี่ โอ้ยผมว่ามันสุดยอดเดะครับ ศาสตร์พระราชา เพิ่นวิเคราะห์วิจัยใจไว้ให้แล้วครับ มันสมบูรณ์แบบอยู่ในนี่เลยครับ มันไผสิเป็นจั่งใดเราก็บ่ได้เดือดร้อนครับนี่ มีโรคมีภัยหยังเราก็อยู่ไร่อยู่สวนเรานี่ก็สนุกสุขสำบายครับผม นี่แหละครับเฮ็ดเอาเด้อเบิ่งเอาพู้นครับปลาบ่น้อยครับอยู่นี่ ถามว่าได้เงินบ่ก็ได้อยู่เดะครับ ถ้าเราบ่อยากได้หลายหลายมื้อละสองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยมื้อหมานก็เป็นพันก็ได้อยู่ครับ ขายกล้วยแหน่ขายบักสีดา ขายปลาขาย โอ้ยมีเบิดคุอย่างล่ะครับ จักหน่อยนี่ก็บักขามเทศก็ออก บักละมุดก็ออก เราปลูกไป ข่าแดงใหญ่จั่งซี้ หน่อข่าพันธุ์ข่าก็มี เราเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยนี่ มันสิเป็นอิหยังที่